What's up YouTube ตัวใหม่ใน Valorant ก็มากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม แล้วในคลิปนี้จ๊ะก็จะมาให้ดูว่าตัวใหม่ใน Valorant มีหน้าตาเป็นยังไง และมีสกิลอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับผม ก็นี่เลยนะครับ ตัวใหม่ใน Valorant มีชื่อว่า ISO หรือว่า ISO นะคือแบบว่าวิธีการอ่านชื่อยังไม่ออกมาเป็นที่แน่นอน แต่ว่าที่เรารู้กันแน่ๆว่าตัวละครนี้เป็นตัวละคร duelist มาจากประเทศจีนนะครับ ก็มาดูกันว่าสกิลของตัวละครเนี้ยมีอะไรบ้าง แต่อย่างแรกต้องบอกเลยว่าไอ้มันหล่อวะ มันหล่อจนแบบ ใจเกเรเลย มาครับมากับสกิลแรกกันก่อนเลยนะผมมีชื่อว่า contingency เป็นสกิล C ของ ISO นะครับผมก็มาดูกันว่าจะมีหน้าตาเป็นยังไง โอเคครับ ISO ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสกิล C เชี่ยเดี๋ยวนะฮะ ปล่อย wall เหมือน Harbor ก็จากที่คลิปเราสามารถเห็นได้นะผม ทาง ISO เนี่ยก็จะปล่อย wall มาที่เราสามารถยิง ไม่พังเนาะ มันยิงยังไงก็ไม่พัง wall นี้เป็น wall ที่กันกระสุนได้ แต่เป็น wall ที่จะตรงแบบว่าตรงไปข้างหน้าเรื่อยๆ ถ้าเหมือนเทียบกับ wall Harbor เนี่ยเราสามารถควบคุมมันได้ใช่ไหมว่า มันจะไปอยู่ตรงไหน แต่ wall ตัวนี้ครับผม เราไม่สามารถควบคุมได้นะว่ามันจะไปอยู่ตรงไหน มันก็จะตรงแบบนี้ใส่หน้าเราไปเรื่อยๆ จนมันผ่านตัวเราไปนั่นเองนะผม แต่ว่ากันกระสุน 100%แล้วมันก็จะมีระยะของมันว่าไปถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็จะหายไปนั่นเองนะครับผม ก็ เชี่ย duelist เปิดตัวเปิด wall ปุ๊บวิ่งเลย ถ้ามีสกิลนี้แล้ว ถ้ากูเห็นใครไป lurk ใน rank กูนะ กู report แน่ โอเคครับ มาสกิลต่อไปกันเลยครับผมสกิล Q เนาะหรือมีชื่อว่า undercut นั่นเอง ก็ มาดูกันว่าเป็นยังไงเนาะ อ่าฮะ เฮ้ย เป็นสกิล vulnerable หรือว่าสกิลที่ทำให้อ่อนแอเนาะ ก็จะมีหน้าที่เหมือน alarm bot ของ Killjoy นั่นเอง แต่ว่าการปล่อยเนี่ย จะปล่อยเหมือนไอ้ blind ของ Omen นั่นเองนะผม ซึ่งก็คือเราปล่อยตรงไปปุ๊บ อันนี้สามารถผ่านสิ่งของได้ก็คือผ่านกล่องผ่าน wall ได้ แล้ว player ที่โดนไอ้ undercut เนี่ย ก็จะโดนติดสถานะอ่อนแอหรือว่า vulnerable นั่นเองก็คือแบบว่า damage คูณ2นั่นเองเนาะ ก็ น่าสนใจอยู่นะ เอาไป combo สมมุติว่าเราเล่นกับ Omen เนี่ย แล้วเราปล่อยอันนี้พร้อมกับ blind Omen ไปพร้อมกันเนี่ย เฮ้ย สวิงคู่ก็ น่าจะเก็บหลายๆตัวอยู่นะ อันนี้เป็นสกิลที่น่าสนใจเหมือนกันนะผม ไปดูสกิลต่อไปกันเลยดีกว่า สกิล E หรือว่ามีชื่อว่า Double Tap นั่นเองนะครับผม ก็มาดูกันว่าจะมีหน้าตาเป็นยังไง โอเคครับ กด skill E ขึ้นมาปุ๊บ จะมีบาร์ขึ้นมาแล้วเรายิง โคตรเท่ ก็คือว่า skill E เนี่ยเป็น skill เกราะนั่นเองนะครับทุกคน ก็คือว่าเรากด skill E ปุ๊บ แบบที่ทุกคนเห็นเนาะ กด skill E ปุ๊บ มันก็จะมีการเข้าเหมือนว่าช่วงแบบว่าฟาร์มจักระเนาะโฟกัสอยู่แบบว่ากำลัง build energy อยู่ เมื่อหลอดนี้เต็มเสร็จปุ๊บ skill ก็จะเริ่มทำงาน มีชื่อว่า double tap นั่นเอง ซึ่งจังหวะแรกเนี่ยก็คือจังหวะที่เราต้องฆ่าคนก่อน เมื่อเราฆ่าคนปุ๊บ เราก็จะมีลูกบอลเนี่ยลอยขึ้นมาบนหัวของศัตรูที่เราฆ่าไป ซึ่งถ้าเรายิงลูกบอลเนี่ยเราก็จะได้รับเกราะขึ้นมานั่นเองนะผม ก็คือแบบที่ทุกคนเห็นขอบจอนี้นะครับ ซึ่งเกราะเนี่ย จะรับ damage อะไรก็ได้ แต่รับได้แค่1รอบเท่านั้น ก็คือจะเป็นคลาสสิก1นัด Ghost 1นัด Operator 1นัด หรือว่า ulti Raze 1นัดเนี่ยรับได้แค่รอบเดียว จะ damage เท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่ายิงได้แค่รอบเดียว แล้วนัดต่อไปเนี่ยก็จะเข้าเนื้อทันทีนะครับ นั่นเองนะครับผม ก็เหมือนในคลิปเนาะ ก็คือในคลิปนี้จะเป็น ulti Raze ปาเข้าไปปุ๊บ เกราะแตก นัดต่อไปก็คือเข้าตัว จะเป็นคลาสสิกก็ได้นะ สมมติว่าจัดเล่น Iso เนี่ยจัดยิงตัวแรกปุ๊บ แล้วจัดยิงไอ้ลูกบอลบนหัวจะได้เกราะละ แต่ถ้าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยเอาคลาสสิกมายิงจัดนัดแรกอะเกราะก็คือแตกนั่นเองนะครับ ซึ่งเกราะเนี่ยจะไม่มีเลือด มันจะทำงานบนแบบว่าเป็นฮิตมากกว่า1ฮิตปุ๊บแตกปรับนั่นเองนะครับ ก็เป็น skill ที่ น่าสนใจอยู่นะ แบบว่าเอาไป combo กับแบบว่าเพื่อนเราได้เนาะ เรามีเกราะเราวิ่งแทงแม่งคนแรกเลยอะไรอย่างนี้ ยอมเป็นตัวเป็นตัวตายเปิด site ให้เพื่อนอะไรอย่างนี้ ก็น่าสนใจอยู่นะครับ ก็ ต่อไปไปดู ulti กันว่า ulti เนี่ย จะเป็นยังไง อันนี้น่าสนใจสุดนะครับ ulti นะครับผมมีชื่อว่า Kill Contract นั่นเองนะ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอเคครับ เปิด ulti ปุ๊บเชี่ย อุ้ย เท่สัตว์ เท่ไหมครับทุกคนจะว่ามันเท่มากเลยนะ มันสุดตีนวะ ซึ่งตอนอธิบายก่อนว่า ulti นี้ครับจะเป็น ulti สำหรับ 1v1 หรือว่า1ต่อ1โดยเฉพาะเนาะก็คือเหมือนที่ทุกคนเห็นเนาะเมื่อเรากด ulti ไปปุ๊บ มันก็จะมีการกางอาณาเขตขึ้นมา เหมือนจุจุสึไคเซนกางอาณาเขต และศัตรูตัวแรกที่โดน อาณาเขตของเราเนี่ยก็จะถูกจับไปในอีกโลกหนึ่งซึ่งก็จะเป็นโลก 1v1 ของเรานั่นเองนะครับผมแบบนี้นี่เอง ซึ่งในโลกนี้เนี่ย จะ deny ทุก ability ของอีกฝ่ายเนาะถ้าสมมติเหมือนที่แบบนี้เลนมันกด ulti อยู่ Here comes the party แล้วมันโดนกางอาณาเขตใส่ ulti ก็จะโดน cancel นั่นเองนะครับอันนี้คือเป็นอะไรที่ต้องบอกไว้ว่าเป็นอะไรที่ โคตรโกงนะ แล้วเราก็จับมันไป1ต่อ1ใน arena ของเรานั่นเองนะผม ซึ่ง arena เนี้ยเราก็จะได้เปรียบเพราะว่าเราจะได้โอกาสเดินก่อนแล้วเราก็รู้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหน แต่อีกฝั่งเนี่ยก็จะไม่รู้เพราะว่า มันแบบไม่มีอะไรแบบกั้นเราอะแต่มันโดนกั้นอยู่ 100%อะไรแบบนี้ ซึ่งเราก็จะได้เปรียบตรงนี้นั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเรายิงเขาตายเขาก็ตาย แต่ถ้าเขายิงเราตายเราก็ตายเหมือนกันนะผมไม่มีการเกิดใหม่อะไรทั้งสิ้น แต่ว่าจุดอ่อนของ ulti เนี่ยก็คือว่าเมื่อเรา1ต่อ1เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย เราก็จะกลับไปเกิดที่จุดเดิมที่ เรากด ulti นั่นเอง อันนี้ก็ต้องระวังกันนะว่า เราจะไปกดตอนไหนหรือว่ากดที่ไหนแล้ว หรือว่ากดแล้วมัน save หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องลองดูกันดีๆนะครับผม แต่ระยะของ ulti นี่ไกลพอสมควรนะครับผม เดี๋ยวจัดจะถ้ามีภาพเดี๋ยวออกมาให้ดูเนาะ ก็ไกลอยู่พอสมควร และอีกอย่างหนึ่งของ ulti นี่ก็คือ เมื่อเรายิงศัตรูใน ulti เป็นที่เรียบร้อยเนี่ย เหมือนกับ skill E เนาะ มันก็จะอย่างน้อยมีเกราะมาให้เราอีกหนึ่งรอบ อันนี้คือไม่ต้องกด skill E เนาะ คือมันเป็นแบบ perk ของ ulti อยู่แล้วเรากดเสร็จปุ๊บไอ้ skill E นี่มันก็จะให้มาฟรีๆ ก็เหมือนเป็นแบบว่าเกราะ ชั้นหนึ่งเผื่อเรากลับไปแล้วเจอศัตรูแต่ถ้ามันยืนข้างๆเราเนี่ย เราก็ตายแน่นอน 100%อันนี้ก็ต้องเสี่ยงดวงเอาเนาะ แต่ถ้าเป็นจังหวะ 1v1 เนี่ย หรือว่าแบบจังหวะกู้ bomb หรือว่ามันจะ plant bomb เราเอาไปเล่นเวลาอะไรอย่างเงี้ยจัดว่า เฮ้ย ทำได้เยอะเนาะ ulti นี้ต้องลองเอาไป combo ดูกับตัวอื่นๆด้วยเหมือนกันเนาะแล้วก็ใช้ combo skill เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งที่จัดลืมพูดเกี่ยวกับ ulti นะครับ ก็คือว่าสมมติว่าเลือดเราก่อนกด ulti เนี่ยเหลือแค่ 25 แต่เมื่อเรากด ulti นะผมเลือดเราเนี่ยจะกลับไปเป็น 100 ตอนเราอยู่ใน arena นี้นะผม เมื่อเราฆ่าศัตรูเป็นที่เรียบร้อยแล้วกลับไปในโลกอันเดิมของ Valorant เนี่ยเลือดเราก็จะกลับไปอยู่ใน 25 เหมือนเดิมเนาะก็คือแบบว่าไม่ต้องกลัวนะแบบว่าเฮ้ยกด ulti แล้วจะเสียเปรียบหรือเปล่าเลือดเราน้อยมันไม่ใช่นะครับแล้วกด ulti ปุ๊บตอนเราไปอยู่ในสนามเนี่ยเลือดเราจะกลับไปเป็น 100 นะทุกคนก็คือมีแต่ได้เปรียบกับได้เปรียบเลย ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่โกงมากๆ ต่อไปมาดูกันว่า skill แต่ละอันเนี้ยจะมีราคาเท่าไหร่นะผม skill C Contingency จะมีราคา 250 1ชาร์จนั่นเองนะครับผมเป็น skill wall เนาะก็จะมี 1 อันมีราคา 250 Undercut นะครับผมจะมี 2 อันเป็นราคา 200 นะครับผม แล้วสุดท้ายเลย Double Tap หรือว่า skill E จะเป็นราคา 150 แล้วก็จะได้ฟรีมา 1 อันก็คือแบบว่าเหมือน ability เหมือน Jett เนาะก็จะมี dash มาฟรีอยู่แล้ว หรือว่า พวกแบบ controller ก็จะมี smoke อยู่แล้วใช่ไหมสำหรับ ISO Double Tap จะได้อันนึงฟรี แล้วเราสามารถซื้ออีกอันหนึ่งได้ในราคา 150 บาท แล้วสุดท้ายก็คือ ulti นั่นเองที่มีชื่อว่า Q Contract ใช้Ultimate Orb หรือว่าลูกแก้วเนี่ยทั้งหมด 7 ลูกด้วยกันนะครับ 7 ลูกนี่ถือว่าน้อยมากนะในความคิดจัดอะ ก็ต้องรอดูเนาะว่า ในทั้ง rank ในทั้งแข่งเนี่ย ISO ตัวใหม่เนี่ยจะมี Impact ขนาดไหนนะครับ แล้วสุดท้ายนี้ Contract ของ ISO ปืนสุดท้ายที่เราจะได้จาก ISO ก็คือปืน Sheriff นั่นเองก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นี่เองนะครับ แล้วทุกคนคิดยังไงกับ ตัวใหม่ใน Valorant ที่มีชื่อว่า ISO ก็อย่าลืมพิมพ์มากันในคอมเมนต์ได้นะครับผม และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันให้ด้วย เราไว้เจอกันในคลิปต่อไป